Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ อาขายึดสลักสายนาฬิกาที่ฝาหลังนะครับ หักไปนะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวทางร้าน ร็อคลีไบค์ จะดำเนินการเปลี่ยน ย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้นะครับ ซึ่งคัดเกรดมานะครับ เป็น ชุดฝาหลังของ Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music ตรงรุ่นนะครับ ซึ่ง เหมือนใหม่นะครับ กระจกเซ็นเซอร์ใส่เหมือนใหม่ จุดชาร์จเหมือนใหม่เลยนะครับ มาพร้อมปุ่มกดนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ งานเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกตินะครับ ก็ มีบาร์โค้ดเดี๋ยวเราก็จะย้ายบาร์โค้ดมาให้นะครับ กระจกเซ็นเซอร์ hardless ที่มีรอยแตกร้าวก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาที่ชุดฝาหลังใหม่ก็จะได้เหมือนใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ